อ่ะสีาวถ่ถึงข่าวเนาะเรื่องที่ก่อนหน้านี้นเ,นเห็นได้ข่าวว่าเราอะได้เสียบแทนเอบอร์บรรดาและทีเนี้ยก็แา่ใจมามาก็ก,ก,ากลายเป็นแจ็คกัจิราเราเลยอยากรูว่ามันนีผลที่มีการเปลี่ยนตัวหรือมีการเ,าเปลี่ยนแปลง,งมันเกิดจากอะไรเนนอ่อภาพยนตร์ใช่ไหมคะตอนนั้นก็เอ๊ะเขาถ่ายไปยังคะตอนนี้ เข้าไปกล้องไปแล้วโอเคก็คือได้รับการท้าทามจริงค่ะก็เขาก็มีการติดต่อมาว่าเออจะมีหนักเรื่องนี้แล้วก็เป็นบทที่เปิ้ยเล่นใช่ไหมคะก็ก็มีการติดต่อมาจริงๆค่ะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของของบทอย่างเงี้ยค่ะว่าบทมันมันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีคัดคุยกันแต่ว่าทีนี้น่ะ เหมือนว่าเขาไม่ได้ส่งมาบทให้เราอ่านนะคะแล้วมันเป็นการพูดคุยแค่ปากเปล่าเฉยๆแล้วอุ้มเองก็รู้สึกว่าอุ้มไม่ค่อยสบายใจที่จะรับเพราะว่าเรายังไม่ได้ศึกษาบทเรายังไม่ได้รู้ถึงคาแรคเตอร์ของตัวละครเราไม่ได้รู้ถึงเหตุที่มาที่ไปที่ทําไมถึงต้องมีเลิฟซีนหรือต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากรู้รายละเอียดของหนักก่อนก่อนที่เราจะทํางานอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้ได้รับบทมามีนการคแค่โทรมาเล่าให้ฟังแล้วคือ ใช้คุ้มให้คำตอบเดี๋ยวนั้นเลยซึ่งอุ้มก็ไม่สามารถที่จะรับได้แบบ 1, ทันทีทันใดแบบว่าตัววันนี้พรุ่งนี้ต้องคอนเฟิร์มอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้มีการปรึกษากับพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพออุ้มมาให้เขาเล่าถึงในกนของเริ่มซีนอะไรเงี้ยให้เราฟังแล้วก็รู้สึกว่า คือตัวมเองอะอย่างที่บอกเราคาแรคเตอร์เราค่อนข้างจะเปลี่ยนไปแล้วเนะวาะตอนนี้เราก็แบบ42แล้วรุ่มมาทําสายมูลแล้วด้วยรุ่มมาแบบว่าในเรื่องของมูชาองค์พ่อแม่ท,ทําเทวะไลด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราเองก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเซ็กซี่ไม่ค่อยได้ได้ไดเล่นหนักอะไรที่เป็นเซ็กซี่แล้วแต่แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่นึกถึงรุ่มแล้วก็รู้สึกเออโอเครุ่มยังมีความเซ็กซี่อยู่ยังสามารถที่จะเล่นบทเซ็กซี่ได้แต่แค่รู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะจะวัยอาจจะไม่เหมาะแล้วแล้วก็ด้วยความที่น้องดิสนีย์ด เราก็มีลูกสาวเนาะเราก็โอเคผลง,งานเก่าๆอะ่ะเราเล่าให้เขาฟังได้นั่นคือสมัยแม่แบบสา,นะสาวๆนะแม่เคยทางานแบบนี้เราเล่าให้เขาฟังได้ต่ตอนเนี้ยมันอยู่ในวัยที่เขารู้เรื่องหมดแล้วเขาเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็คงไม่สบายใจถ้าเกิดว่าเราจะไปรับฉากที่มันมีแบบเ,<ร>เลือกซีนโหวามากๆอะไรขนาดน,นั้นนะคะแล้วการปฏิเสธไปตอนแรกมีปัญหาอย่างแบบว่าด้วยความเข้าใจกัน อย่างเป็นอย่างดีแลทั้งสองฝ่ายจริงๆอุ้มก็ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวกับทางทีมงานงเท่าไหร่นะคะก็แค่แค่เหมือนคุยผ่านพี่ผู้จัดการไปอะไรเงี้ยค่ะให้ผู้จัดไปบอกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ฟินแบบอะไรกลับมาะค่ะเขาก็แค่แบบว่าโอเคถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคะ่ะแสดงว่าเราก็นึกว่าแบบเออก็กัรเสียทํางนั้นก็ไม่น่าจะมีความรู้สึกที่แบบว่า ไม่เข้าใจกันตรงไหนหรืออะไรกันใช่ไหมตู้ไม่มีปัญหานะคะตู้ไม่เคยมีปัญหากับใครอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครจะไม่โอเคไม่พอใจที่แบบเราไม่รับประเด็นนี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะไม่พอใจอะไรก็ได้อะไรเงี้ยคะ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือมันเป็นการเร่งรีบแต่ตู้รู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับตู้เองที่จะเหมือนมาแบบบีบังคับให้เราต้องรับอะไรเงี้ยคะ่ะซึ่งเราก็เราก็คิดว่าเราไม่แฮปปี้ก็ คุยกันตั้งแต่เริ่มก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะแบบทํางานไปแล้วเรามีปัญหาทีหลังมันรู้สึกมันไม่เป็นเงื่อชีพเพราะฉะนั้นเนี่ก็เลยแบบตัดปัญหาว่าโอเคเราคุยกันถ้ามันไม่ไม่ลงตัวมันไม่เข้าใจากัน,น้นเราก็ไม่ไม่ร่วมงานดีกว่าดีกว่าค่ะแสดงว่าฉากเล็บซินที่ว่านั้นแบบเขาน่าจะหวู่หว่ามากเกินลิมิตที่เราจะสามารถอยอมรับได้ใช่ไหมเราเลยไม่สบายใจที่จะรับคือไม่ได้เห็นบทนะคะต้องบอกตรงๆคือไม่ได้ได้เห็นบทว่าว่าบทมันเป็นยังไงมีแต่การเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ซึ่ง ตัวเราเองอะทุกครั้งที่เวลาเราทํางานเรารู้สึกว่ามันต้องมีสตอรี่บอร์ดมันต้องมีเรื่องให้เราเห็นความมาที่มาที่ไปตัวบทละครมันต้องเห็นเป็นภาพมันต้องเห็นการพูดคุยกันแบบจริงจังการแค่เล่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเล่าอีกแบบนึงถึงเวาลาถ่ายจะเป็นอีกแบบยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้เคยร่วมงานกับทีม เอาเลยเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเพื่อเพื่อเพื่อความเป็นมืออาชีพด,ดีกว่าเนาะจะได้ไม่เป็นหักกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่สะดวกใจที่จะรับแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่แบบนึกถึงอุ้มอะไรเงีย้ยตอ,ตอทนที่เขา,มมามติดต่อตติด่อเราถามมาเบย์เข้าข้าวอนไปปนมา ก็ได้คุยกันค่ะก็ได้ถามแต่ก่อนก่อนหน้าไม่ได้ถามค่ะแต่หลังจากที่เราปฏิเสธไปแล้วเราก็ได้เจอกันกับเบย์อะไรเงี้ยเราก็เลยได้มีการคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการถามเพื่อนค่ะเสาเหตุเดียวกันไหมหรอคะว่าเราทั้งสองคนน่ะมีความเป็นนักแสดงที่นวงารมานานนะมีความเป็นมืออาชีพอะไรที่มีการพูดคุยตกลงกันน่ะมันสามารถทําได้ถ้าเรา แฮปปี้ถ้าเราตั้งใจอยากจะทํามันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะุว่ามันคือจะได้เกณฑแต่ว,ว่าคุณก็ไม่ได้อยากรู้สึกว่าไปเป็นตัวแทนโดนเสียบแล้วมาแบบมีปัญหาอะไรอย่างนั้นคือมันเราก็เป็นเพื่อนกันเราก็รู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันก็ให้เขาหาคนที่เหมาะสมที่จะเล่นบทน,นี้มากกว่าดีกว่าอะไรเงี้ยยิ้มผ่าเสียในายอากาศนะแบบว่าเขาเขามองเห็นว่าเราแบบว่าเล่นได้คนที่ต่อมาเรา จริงๆก็เสียดายโอกาสทุกครั้งที่มีเข้ามานะคะทุกเรื่องคืออุ้มก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีติดต่อเข้ามาเลยคือตอนนี้ต้องบอกว่าก็มีจริงๆแต่ว่าไม่ได้เรื่องมากแต่ด้วยความที่อุ้มเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะมันมันต้องใช้เวลาอยู่กับลูกเยอะอุ้มต้องขับรถไปรับไปส่งลูกเองที่โรงเรียนทุกวันต้องเข้าร้านเราเปิดคาเฟ่ด,ด้วยเราทรําธุรกิจส่งตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอุ้มจะต้องไปทํางานในวงการที่แบบเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์หรือกลัวเป็นสร้างปัญหาให้เขาอะคือตอนแรกถ้าเราต้องมีแบบ พ่อบอกว่าโอเคคุณสามารถถ่ายได้หลัก8ปดโมงเช้าถึงแค่บ่ายสองนะระยะเวลาการทางานเราไม่สามารถจะบอกเขาขนาดได้เราไม่ใช่นางเอกเนาะเราเป็นแค่แบบคนเล็กๆน้อยไรเงี้ยถ้าเราจะไปยื่นข้อว่าแบบอ,อุ้มไม่ถ่างมาทงานให้ได้ได้แค่นี้พี่ต้องตามอุ้มอุ้มไม่อุ้มไม,ไม่สบายใจยอยู่แล้วเงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ตัวเองเราว่าเราไม่ได้มีเวลามากพอที่เราจะไปทําตรงนั้นแต่ถามว่าอยากรับเล่นไหมอยากเล่นค่ะยังคิดถึงงานละครยังคิดถึนงดนานหน,นังอยู่ถ้ามันมีบทที่เหมาะสมมันมีเวลาที่เราสามารถปลีกตัวไปได้ก็อยากไปเพราะว่าไม่อยากให้ดิสน เพราะว่าดินี่เขาติ่งเรามากบางทีเราไม่ได้ไปรับเขาสองวันอางเงี้ยให้อภังไปแล้วเขาก็จะแบบ เศร้าอะไรเงี้ยที่เราไม่นอนกับลูกเนี่ยลูกจะบอกว่ามันไม่เงี้ยนอนกับพี่เลี้ยงอะไรเขาไม่รู้พ่อเข้าใจไหมคะคือถ้าเขามีพ่อพ่อก็ยังนอนกับเขาได้แทนเราได้อะไรเงี้ยคือเราก็ไม่อยากให้ลูกรู้อยู่กับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับอุ้มอะคือตั้งใจเอล่ยให้ลูกเต็มที่ก่อนก่อใช่ค่ะน้องเพิ่งหกขวบเองน้องมารอคะถเกิดน้องสักสิบขวบอะไรเงี้ยเริ่มโตแล้วแต่ตอนนี้มันจะแก่มากแล้วค่ะจะไม่มีคนจ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเขาาก็ยังมีมีงานอ่าเมมื่อีนางพีเเซนตอร์แล้วก็ ตัวเราเองก็มีตอนนี้มีเทวเลไลที่เราจะทําด้วยที่อยากจะตั้งใจทํำในสิ่งทุ่มแบบใฝ่ฝันมานมานแบบสร้างเทลวลเอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กําลังทําอยู่ค่ะแล้วก็มีคาเฟ่ที่ทำตอนนี้ทานในมุมมอง,ง,งนักแสดงเนาะฉากหรือว่าฉากรถซีนแบบ <ız. S 2> แบบเงแบบี้ยแบบรูวาเลยเนี่ยมันจําเป็นใช่นั้ที่ต้องมีในและวก็รเรื่องซีรีส์เรื่องหนึงหนังเรื่องนึงจริงๆการเป็นจุดตัดที่แจ่มากแสดงเหมืนันมันจะเป็นไหมมันก็ต้องดู ื่องด้วยอะค่ะว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางแบบนั้นด้วยความเป็นหนังแนวนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ในเรื่องของการมีฉากเรื่องซีนอะไรเงี้ยทำมนุษย์ธรรมชาติทุกคนมีเรื่องของเซ็กส์ใช่ไหมคะแต่ว่าการที่จะสื่อออกไปในในโซเชียลสมัยนี้มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นมีการปิดรับมากขึ้นนพกว่ามันสมัยนี้มันไปไกลแล้วค่ะมันไม่ได้ขึ้นยุติส์ก็จะต้องแบบต้องเป็นมุมกล้องเหมือนสมัยก่อนแล้วนึกออกไหมเออมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากซึ่งแบบคนเเเขข้้้าาาใใจจไดตัวร ว่ามันคือการแสดองอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเลือกแบบให้เหมาะสมตามความความไหวของแต่ละคนดีกว่าเนาะว่าใครไหวที่จุดไหนก็ไปจุดนั้น,นะอะไรเงี้ยเมฆเราภาพที่เราคยที่นาะก่อนเคยมีอย่างเงี้ยเราเล่ารูปตอนอย่างไรนะครัก็พราอว่างาวจริงจริงน้องยังไม่ได้มารู้เห็นเรื่องบทเซ็กซี่นะคะแต่น้องจะน้องยังไม่ได้เห็นฉากเซิกซี่ที่เคยเล่นแต่น้องอาจจะเห็น มามีใส่ชุดว่ายนะ้ำมามีใส่ชุดเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็จะถามอะไรเงี้ยเขาก็จะชมว่าแบบสวยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้เห็นบทในเรื่องที่แบบเราไปเล่นบทเซ็กซี่อะไรเงี้ยถามถ้าโตขึต้นน่ะเราก็จะคุยออกับเขานะคะเราก็จะบอกเขาถ้าเกิดเขาได้เห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงนะลูกอะไรเงี้ยมันคือการทํางานอะไรเงี้ยค่ะแล้วปัจจุบันตัวเราจริงๆเราเป็นแม่ที่แบบ ล uhm, ุง Li ิ้นกอยู่ก <itself te le biết> to be <begin> ับลุงข้างๆแบบมิดชิดด้วยซ้ำไม่ค่อยได้แบบเปิดอะไรมากเลยลุาเราไม่ได้ีความเราห่วงมากับคลิตที่จะออกมาก็หลังจากนี้ข้าน้องเอาจจะรู้สึกกลัวไหมไม่ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าตั้งแต่ทํางานในวงการมาแรกๆก็มอยู่ในสายตาของพ่อแม่ตลอดพ่อคุณแม่รับรู้ไปกองถ่ายด้วยตลอดเขาก็จะรู้ว่านี่คือการแสดงเราเป็นเด็กการแสดงเนาะเรียนวสบอยังไ เราก็จะรู้ว่ามันคือการทํางานเพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับงานตั้งแต่สมัยบอดอ่ะคิดอยู่แล้วอนาคตจะจะมีลูกอนาคตจะต้องมีครอบครัวอุ้มคิดอยู่แล้วว่าอุ้มจะทําอะไรคืออุ้มก็ไม่เคยแบบมาถอดจริงหรือว่าแบบเลิกซินดูเดือนแล้วมันจะมีลิมิตในประมาณของุ้มอยู่แล้วเนี้ยค่ะก็คือสามารถปฏิบาตบอกลูกได้เผื่อวันหนึ่งโตขึ้นเขาอาจจะเป็นนักแสด,ดงของเราก็ได้เพราะเขาก็มีแววตอนนี้เขาก็ฉายแววความเป็นดารามากอะไรเงี้ยวันหนึ่งเขาอาจจะเดินทางสายเซ็กซี่หรือเดินทางสายแบบสุาหรือจะเป็นนักรล่อเนี่ยอุ้มไปยินดีสน เดี๋ยวแค่ว่าเราต้องคุยกันมองกันนะลูกอะไรเงี้ยไม่ให้ไปแอบทำเงีลยนะตอนนี้เขาเริ่มนะเขาเริ่มมีแบบเอากางเกงเข้าก้นเดินแบบเอออะไรอย่างงี้นางมีนางเริ่มมีนางก็แบบแบบนี้ดิ๊กเซ็กซี่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเปิดเอวลอยอย่างเงี้ยเริ่มมีแล้วเชื่อแม่แรงเชื่อแม่แรงอยู่นะเออจะชอบแม่เป็นนักร้องเป็นดาราร้องเพลงเก่งอะไรเงี้ยค่ะแถ้าเกิดลูกจะมาใส่เซ็กซี่เราโอเคไหมความเป็นแม่เราโอเคนะคะแต่ก็หนูรีดที่มัน น่ารักของชกกับไวนี่ออไหมคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามไวดีกว่ารูปการควบคุมสื่อในยุคนี้เนาะเด็กกับสื่ออะมันเข้าถึงกันเร็วเลยเร็วมากควบคุมยังไงต้องนั่งดูกับเขาค่ะคือบางทีเราอาจจะต้องนั่งแล้วก็ใช้เวลาดูของเขาเพราะอย่างดิสนีย์อะไม่ดูการ์ตูนนะคะไม่ดูที่เป็นเด็กนั่งดูอะไรที่เป็นแบบยูทูบเบอร์ฝรั่งเออนั่งดูอะไรแบบเป็นแบบเด็กโตอะไรเงี้ยค่ะอยู่ดีวันนี้คือนี้มาเป็นมวยปั้มเออมาใส่ชุดมวยปั้มทาปากดำทำท่าแบบ ทิชชน,น,น่ตักได้ยังไงเนี้ยคือนางก็ดู YouTube อะไรเงี้ยคือแต่เราก็ต้องนั่งดูกับเขาเราต้องคอยแบบบอกเขาเขาว่าอันนี้การแสดงนะลูกไม่จะมาโวยป้าจริงไม่ได้นะชีวิตจริง,รง,รงนึกออกไหมคะต้องต้องอธิบายเขาฟังว่าอันนี้มันคือการสแสดงนี่คือการแบบทํางานนะมันคือการโชว์ที่ที่ลูกเห็นในทีวีในในยูทูบอะไรเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาเยอะมากถึงได้บอกว่าบางทีการมีลูกอ่ะมันไม่ใช่แค่เลี้ยงไปวันๆนะมันต้องเลี้ยงด้วยหัวใจจริงที่เราจะทําให้เด็กคนหนึ่งเขาอบอุ่นและมีความสุขเพราะว่าพุ้มไม่เตอนนี้เขาก็แแบบบบบมีน้อยาง ทำไมวันพ่อวันแม่พ่อไหม่มาทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมไต่างประเทศไม่เคยไปเที่ยวแฟมิลี่ทริปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพยายามให้เวลาขเขาตรงนั้นเลยเพรเขาถาดวัตใจเราเป็นยังไงเราก็เราก็แซดนิดนึงนะบางทีเราก็มีน้ำตาตกกันแนล้วบางทีเวลาที่ลูกถามอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะแต่ว่าอย่างที่บอกคือพยายามไม่ให้เขาขาดถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องพลาด การทํางานพลาดโอกาสดีๆอะไรไปหลายๆอย่างในชีวิตแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ไม่อยากพลาดเลยคือลูกทุกโมเมนต์ของลูกที่เขาเริ่มตกตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากพลาดตรงนั้นเลยแล้วเราก็เรากลัวว่าแบบถ้าเขาไม่แข็งแรงพอวันหนึ่งเขาอาจจะไปเจออะไรที่มันกระทบจิตใจเขาแล้วเขาอาจจะไปจุดนั้นเลยก็ได้อย่างตอนเขาถามพ่อแล้วกันเราต้องการบอกว่า คือเมื่อมาบอกกับดิสนีย์ตั้งแต่พอเขาเริ่มรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะตอนแรกที่บอกว่าบ้านพังอะไรไปแล้วแต่ตอนหลังพขโตโคือโตขึ้นเนี่ยเขารู้แล้วเขาบอกดิสรู้แล้วคําว่าบ้านพังของมามี้คือแบบป๊บ้ากับมามีเลิกกัน mm hmm. ไม่ใช่ว่าบ้านพังอย่างที่มามี้บอกหลอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเลิกกันใช่ไหมไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาอ่ะก็ค่อยๆรับได้เพราะว่าเราค่อยๆให้เขาได้ซึมซับเข้าไปแล้วเราก็ใช้ความรักจากทั้งสองฝ่ายคือตุอ้มไปน่้จะแบ่งกันว่า เปิดเทอมอยู่อุ้มร้อยเปอร์เซ็นต์ปิดเทอมพ่อไปแบ่งกันไปเลยปิดเทอมก็เธอไปสักสองอาทิตย์แล้ที่เหลืออยู่อุ้มอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีแบบเธอไม่ต้องมาทำงานต่างจังหวัดมีไปทิปไปต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยเราก็ให้พ่อเขาไปอยู่กับลูกที่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องสลับกันเพื่อให้เขารู้สึกไม่ขาดจริงๆเราควรูกจะมีปัญหาไหมว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเขาไม่มีปัญหาเขาบอกว่าดิ๊ดดีจังดิ๊ดมีบ้านสองที่<อ>ที่เป็นคนเชียงใหม่ด้วยที่เป็นคนกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาเราก็พยายามใสใ่ในสิ่งที่มันแบบ มีทั้งความเป็นจริงด้วยน้องอกไหมคะเราต้องคู่ความจริงกับลูกเด็กสมัยี้ฉลาบมากค่ะหลอกไม่ได้แล้วหลังจากนี้ก็อุ้มเวอร์ชันซุซี่เวอร์ชันเดิมก็จะไม่เห็นแล้วใช่ไหมก็น้อยลงนะก็น้อยลงค่ะแต่ก็อาจจะมีแบบนานๆทีโผล่มาบ้างให้แบบอู้วกระชุ่มกระชวยหัวใจเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราดูแลตัวเองมาดีขนาดนี้บางทีมันก็ต้องมีโชว์กันบ้างแต่ต้องมีบ้างไม่ได้หายไปเลยค่ะอึ้ไอต้องดึงลงนิดนึงก็อยากเห็นว่าบอดี้มันได้เราก็แบบห ส0กว่าแล้วดูแลเต็มมาขนาดนี้ได้ต้องมีบ้างจะมีโอกาสไหมแบบว่าเต็มวันที่ผ่านมาจะมีโอกาสไหมหล่ะคะมีทำไรนะจะกลับมาแบบว่าทวงมันลังทวงมันลังสักครั้งหนึ่งมีไหมอ่ะไม่แน่นะก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ค่ะถ้าถ้าถึงวันหนึ่งที่อุ้มแบบอายุเยอะกว่านี้แล้วยังสวยได้แบบ จุดเนี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ไม่แปลกนะถ้าเกิดเราจะแบบยุ้ขึ้นมาเป็นอินสปิเรชันให้คนอื่นอะไรเงี้ยมาตอนนี้มก็ค่อนข้างจะเป็นอินสปิเรชันให้ส,สาว, 40, วสาววัยสี่สิบวัยสามส,สาิบวัยแบบที่อายุเยอะแบบเนี้ยค่ะว่าทำยังไงดูแลตัวเองยังถึงได้แบบเออยังดูดีอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยโแบบอเคเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณมากพี่จันนีรู้มางตรงกัน้า